ชนิดราคา50 บาท ค่ะ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา50 บาทนะคะ วาระค่ะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามบรมราชกุมารเนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา5 รอบวันที่ 28 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2555 ค่ะก็ตรงตัวนะคะพ.ศ. 2555 จะผลิตออกจำหน่ายเมื่อออกให้แลกเมื่อปี 2555 นะคะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 36 มม.น้ำหนัก 21 กรัมนะคะ จำนวนผลิต 600,000 เหรียญก็ถือว่า อยู่ในกลางค่ะกลาง จำนวนผลิต 600,000 เหรียญนะคะราคาในหนังสือที่ประเมินให้ไว้อยู่ที่ 300 บาทแต่ซื้อจริงกัน ไม่ข้ามร้อยนะคะ ราคาประเมินให้ไว้ที่300 บาทราคาซื้อจริงกันไม่ข้ามร้อย ค่ะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมน้อยนะคะ เพราะจำนวนผลิตเขาเยอะอะไรค่ะเหรียญที่ผลิตเยอะๆนะคะและไม่มีกระแสอะไรก็จะเงียบๆจะไม่ได้รับความนิยมมากนักนะคะเหรียญ50 บาทนี้ก็เช่นกัน เหรียญ50 บาทครบรอบครบ5 รอบพระบรม สมัยที่เป็น พระยศของพระองค์ท่านเนาะเราก็จะเรียกกันตามนั้น50พระบรมนะคะ5สถาปนาฟ้าชายอะไรประมาณนี้เราก็จะเรียกตามพระยศ ตอนช่วงนั้นๆนะคะอย่างเช่นเหรียญนี้เราก็จะเรียกกันว่า50พระบรมคือเหรียญ50 บาทพระบรมมีจะพระองค์ท่านจะมีอยู่วาระนี้วาระเดียวนะคะวาระ50 บาท ค่ะ หมายถึง50 บาทวาระเดียวแล้วก็มีวาระอื่นๆนะคะอย่างเช่น1 บาท2 บาท10 บาท20 บาทอะไรเงี้ยต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะอันนี้อ่ะพระบรมเสร็จนะคะวาระที่8แล้วเนาะอ่ะมาวาระที่9ค่ะวาระที่9ต่อ วาระที่9ก็จะเป็น